ส่วนคู่เปิดรายการวันนี้ครับเขาว่ากันว่าจะเป็นตัวแทนรุ่นใหม่ของน้องตุ้มปริญญานะครับนั่นก็คือเจเน็ต พยัคฆ์ลำพองครับ น้ำเงินครับวันนี้ขึ้นมาวันสดใสชมพูทองครับกรรมการผู้ชี้ขาดคุณธนพัฒน์เสือแก้ว โอกาสนี้จะขอเรียนเชิญคุณประธานปั้นดีนะครับจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับมวยคู่แรกเรียนเชิญครับ
แต่ฟังครับก็เหมือนเดิมครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละห้าร้อยให้กับนักชกนะครับ น็อกด้วยการใช้แม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินจ่าย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางจ่าย สามหมื่น แล้วก็เบด้าห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองไม่เดียวครั้งเดียวมอบเงินสดนักชกเอกคนละ สองพัน ครับ วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้พบยิ่งยงยอดบัวงาม ยี่สิบสอง สุเทพวงศ์กำแหง ยี่สิบเอ็ด เอกราชสุวรรณภูมิ ยี่สิบแปด เอกชัยศรีวิชัย ยี่สิบเก้า แอดคาราบาว นักมวยคนใดที่ขึ้นชกแล้วชกได้อึดกับอึดที่สุดประจำวันเสาร์ไม่ว่าแพ้ชนะน้ำมันเครื่องคาสตอนเทอร์โบพลัสพันอึด เพื่อรถกระบะมอบรางวัลทันที ห้าพัน พร้อมทั้งพลาสติกอัดลมรูปกระสอบทรายหนึ่งใบเสาร์ที่แล้วนะครับได้แก่แสนเชิงเล็กกีฬาเกรียงไกรครับ ข่าวดีสำหรับผู้ใช้สีทุกท่านวันนี้สีซุปเปอร์โค้ดจัดรายการซุปเปอร์โค้ดซุปเปอร์คุมลุ้นรับเงินสดมูลค่า สามสิบ ห้าสิบ หรือร้อยบาททันทีเมื่อคุณซื้อสีน้ำซุปเปอร์โค้ดชนิดใดก็ได้ครับที่ตัวแทนจำหน่ายสีน้ำซุปเปอร์โค้ดทั่วประเทศงานนี้ร้อยทั้งร้อยรับรองร่ำรวยทุกคนหมดเกษาเวทธันวาคมประวัติทั้งคู่เจเน็ตและวันสดใส คุณพัชรีเชิญครับ
เจเน็ตนั้นอยู่ที่มุมแดงนะคะ เจเน็ต พยัคฆ์ลำพองค่ะชื่อจริงอุทัยแซงจำปา เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ค่ะ เจเน็ตเป็นนักมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด สิบหก ครั้ง ชนะ สิบสอง ครั้ง แพ้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่เจเน็ตชกนั้นชนะคะแนนแสนพยัคฆ์สสุขสมศรีที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ผู้ฝึกสอนก็คือจำเริญคำปัน สำหรับเจเน็ตนี่ถนัดเตะขาเตะขวาแล้วก็ตีเข่านะคะสำหรับมุมน้ำเงินวันสดใสชมพูทองหรือธีรพลบัวประสิทธิ์ เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์พอดีค่ะ เป็นนักมวยจากจังหวัดชุมพร ชกมวยมาทั้งหมด สามสิบ ครั้ง ชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง แพ้ เก้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนเอกสยาม สบุญญาที่เวทีมวยสยาม ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีค่ะ ผู้ฝึกสอนก็คือคุณวิเชียรขาวพันธ์ อาวุธที่ถนัดของวันสดใสก็คือเข่าค่ะ
นั่นก็เป็นประวัติของนักชกผู้แรกครับกรรมการบนเวทีวันนี้กรรมการธนพัฒน์เสือแก้วครับมีสนธยาไพรอนันต์ปิยะเหลียงสุดใจและวุฒิพงษ์วงกวินวุฒิเป็นผู้ให้คะแนนข้างเวที คุณนกแลครับ ซึ่งเป็นแมวมองของเราไปด้อมด้อมมามองหลังเวทีเจเด็ดนั้นคงจำได้ครับ เมื่อผู้ที่ดูในเวทีแต่ว่าผู้ถ่ายทอดนั้นคงไม่ได้ชมกันเป็นนักชกที่สไตล์อรชรอ่อนแอนครับแต่ว่าโหดนะครับสามารถจะบดจะบังจะเบียด นักชกคู่ต่อสู้ได้อย่างฉกาจฉกรรจ์แล้ววันนี้ดูแต่งตัวสิครับแหมไว้หางไว้ผมแกะสองข้าง ดูท่าทางเขาบ้างนะครับวันนี้ก็บอกว่าจะต้องออกตู้เพื่อโชว์ลีลาเมื่อคราวที่แล้วเสียดายไม่ได้ออกตู้ครับ ทางด้านวันสดใสชื่อไพเราะและชื่อเป็นมงคลก็วันสดใสบอกซ้อมมาดีลงนวมปล้ำกับมวยรุ่นพี่ที่ค่าย ทุกวันเลยนะครับวันนี้ จะสอนนะจะสอนนักชกลีลาลวดลายนี่เดี๋ยวดูนะครับว่าลวดลายวันนั้นเนี่ยครับวันนี้จะใช้ได้หรือเปล่าวันสดใสจะเป็นผู้ชี้ขาดครับและคืนนี้พบกับยิ่งยงยอดบัวงามที่เวลาคาเฟ่
คุณอดุลเดชครับมาวันนี้
ครับผม
นักชกรุ่นพี่ของเจเน็ตมามาดูด้วยตัวเองนะครับน้องตุ้ม
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ก็มาวันนี้นี่สวยเช้งเลยทีเดียวครับ
อยู่อยู่หลังเวทีป่ะครับอยู่ข้างมุมเลย
ครับ อ่ะมาลุ้นอยู่อยู่มุมเวทีนี้
อืม
เดี๋ยวคงถ้ามีโอกาสจะได้พูดคุยกับน้องตุ้มโอ้โหหน้าตาสวยครับ
ครับผม
เรียกว่าสาวๆตัวจริงเห็นแล้วอิจฉามองค้อนเลยทีเดียว
เขาบอก ตอนนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
คุณ คุณตุ้มยังแอบอิจฉาแล้วเล็กๆเลยฮะ
<laughs> คุณตุ้มกับน้องตุ้มครับ โดนเวทีต่อดูนี่ครับวันนี้ว่าความเป็นนักชกที่เขาใช้ชั้นเชิงลีลา ดูผมก็บ้างครับเขาบอกนี่ไม่ได้เป็นตัวหมดยกที่หนึ่ง ท่านผู้ชมครับก็ผ่านไปยกหนึ่งครับเดี๋ยวเรานี่กล้องถ้ากล้องมาจับดูน้องตุ้มมีดูภาพช้าก่อนนี่แหละครับแหม เดี๋ยวก็รู้ว่าว่าผมแดงๆที่ย้อมมันจะกลายเป็นผมดำหรือเปล่าถ้าเจออาวุธเข้าไปหนักๆนะครับ ดูมานี่เจอเป็นปากจูทีเดียวครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูต่อนะครับฝีไม้ลายมือของเขานภาแลนด์เตอร์เทนเมนต์ครับถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกคาบาเร่กายกรรมเซ็กซี่แดนสาวสวยคืนละห้ารอบยี่สิบหกครับสายันนิรันดรยี่สิบเจ็ดตุลาคมเจริญยี่สิบเก้าพรศักดิ์ส่องแสงพร้อมคุณจตุพลชัยมงคลมีโชว์ไม่มีชัดเฮเบิมดูแลติดตามยกสองต่อไปครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง ก็คงจะบอกว่าเป็นน้องตั้มดีไหมครับเปลี่ยนชื่อเป็นไม่ใช่ตุ้มเป็นตั้มแล้วดีกว่า หันหลังนี่มีโยกย้ายใส่เอว ทางบ้านวันสดใสไม่สนครับเข้ามานี่นะลวดลายนักเหรอ สำหรับทางเจเน็ตนะครับเป็นนักชกจากขอนแก่นเมืองหมอแคนครับ แกก็ไว้สองแกะเลย นอกจากจะมีกลเม็ดเกล็ดพลายที่จะกาดจะกันนะครับ เดี๋ยวจะดู ความอรชรนอนแอนนะฮะ อ่านี่แหละครับวางแข้งเข้าไป น้องตุ้มของเรามาเชียร์อยู่หลังเวทีเดี๋ยวกล้องคงจะจับให้ดูครับว่าเดี๋ยวนี้มันสด สาวแล้วก็สวยแค่ไหนนะครับ กรรมการธนพัฒน์กระตุ้นมันก็เข้าไปชกหน่อย ใจไว้ฝีมือไม่เลวทีเดียวครับเจเน็ต ประกบใน เป็นมวย สไตล์ไฟเตอร์ครับ วันนี้ยังไม่ลุยครับ ขยับเหมือนกัน ครั้งสุดท้ายนะครับชนะ คู่ต่อสู้ด้วยการอัดฉีดอายุเพียงสิบหกปีเท่านั้นแหละครับทางด้านของเจเน็ต วันสดใส เคนแข้งปักไว้ที่ลำตัว วันสดใสนี่อยู่ชุมพรครับ แก่กว่าปีหนึ่ง ตีเข่าเจเน็ตเตอร์ตามเข้าไป พยายามขยับ เบียดเข้าไปช้าๆครับ ทางด้านของวันสดใส เจเน็ตเป็นนักชกที่เชนมูชนบอกว่าจะปั้นขึ้นมาแทนน้องตุ้ม หรือปริญญาครับ พยายามเข้าไปตามไปชกขวา นะ เครื่อง เครื่องรางของขลังที่ต้นแขน ไม่กระชับครับ มวยไทยนี่นอกจากจะมีฝีไม้ลายมือก็มีครูบาอาจารย์ แล้วก็ต้องมีสิ่งที่ยึดมั่นครับ ขยับเส้นหลอกล่อ วันนี้ไม่ลุยหมดยกที่สอง
ผ่านไปสองยกนะครับคุณอดุลเดชครับเจเน็ตแม่เจเน็ตของเราก็ยัง
ครับ นี่นี่
ดู นี่นะครับโดนมั่งทำได้มั่งลูกถีบนำไปก่อนนะครับน้องตุ้มเองปริญญาก็เธอก็อยู่ใกล้ๆตรงมุมนะครับ
อืม
นี่แหละครับมาหน้าตาสวยทีเดียวดูดูนะครับท่านผู้ชมพลิกโฉมไปเยอะครับตอนนี้ก็วันนี้มาเชียร์ครับมาเชียร์นักชกรุ่นน้อง
นี่แหละครับ คุณองอาจครับ
ครับ
ถ้าไม่บอกผมเป็นน้องตุ้มเนี่ยแหมผมก็ไปกระบิกกระเบนไปแอบมองเหมือนกัน
หลายๆคนอิจฉานะครับ
ครับผม
ครับ
เเดี๋ยวนี้ เลิกครับสลัดแองเกิลสลัดรวมแล้ว
ตอนนี้ก็ เธอก็ประกอบอาชีพ โชว์เต้นรำอยู่แถวแถวสีลมซอยสี่ครับพัดพงศ์นะครับก็รายได้เดือนหนึ่งก็เหยียบเหยียบเลข หกตัวทีเดียวแล้วครับ
ก็ดีกว่าชกมวย ติดตามบนเวทีต่อครับ เจเด็ดมุมแดงครับวันสดใสน้ำเงิน นี่แหละครับ คุณเชนเมืองชนบอกจะประกบ ก็เร็วๆนี้ยังมีอีก นักมวยคนหนึ่งครับ ที่นอกจากจะมีลีลาที่ ประทับใจแล้วยังมีเชิงที่ ต้องต้องต้องชมฮะถ้าบอกแล้วเดี๋ยวจะว่า มาโฆษณาจนเกินควร เจเนทีว้า <laughs> ถูกหมัดเข้าไปไปปลายวันสดใสไม่สนใจครับ คุณจะมาไม้ไหนผมไม่สนใจ ผมจ้วคุณอย่างเดียวเจเน็ตเริ่มแรกแล้วคนละหมัด วางข้างขวาเข้าไป วันนี้ไม่บุก ธนพัฒน์ก็สับมือให้เดินก็ไปหน่อย แม่วันนี้ผิดกับวันนั้นครับ เตะเข้าไปโดนหมัดสวนแย่งเข่า ตีเข่า แหมเจอไปหลายขนาด วันสดใสบอกผมไม่สนแล้วครับ คุณจะมาไม้ไหน ออกจะเปิดหน่อยจะได้ออกจะเปิดหน่อยจะได้ล็อก เป็นมวยเข่าครับ เด้งตีถูกเวียงล้อมลงไป ไม่เป็นไรลุกขึ้นมายิ้ม ยกนี้เป็นยกที่สามครึ่งทางเข้าไปครับ โอ้โหก็ไปเจอหมัดเต็มๆ ป่าเอายังเฉย ถีบยันไว้ วันนี้ไม่มีใครอัดฉีด เลยไม่ดูเท่าที่ควร วันสดใสบอกวันสดใสนั้นเป็นของผม วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นครับ จะได้พยายามเตะลำตัว แล้วก็เร่งให้เดินเข้าไป เร่งตี เริ่มตีได้ครับ ต้องมีคนเชียร์ครับเจเด็ด ชอบเสียงเชียร์ ก็เป็นช่วงปลายยกที่สาม เอาล็อกเอาอ่อน ลงมาเต้นต่อ หมดยกที่สามครับ
ก็ถือว่าได้ลุ้นทีเดียวนะครับทางด้านเจเน็ตนะครับแม้ว่าต้นต้นจะโดนหมัดแต่ปลายนี่จับตีได้หลายทีเสียงเชียร์หนักแน่นครับและเมื่อสักครู่นี้ก็ทางด้านกองเชียร์ของวันสดใสวิ่งลงมาจากชั้นสองครับฉีดยาบอกว่าเอาไป ห้าพัน ถ้าเผื่อว่า ชนะได้นี่เข็มใหญ่ทีเดียวคุณอนุเดช
ครับ ก็คงจะสนุก อยากจะบอกครับว่านักกอล์ฟนะครับขอจะร่วมแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือเป็นบิ๊กแมตช์เลย บิ๊กเบนซ์ ที ที ซี สองพัน ครับเพื่อมีสิทธิ์ไปชิงชนะเลิศบิ๊กแชมป์ที่สนามสปริงซิตี้คุนหมิงจีนนะครับโชคดีมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเบนซ์ อี สองสี่ศูนย์ สมัครตั้งแต่วันนี้ครับที่สนามกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราครับและแข่งขันจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสี่สี่ ยกที่สี่ วันสดใสได้รับการอาทิตย์มาลุยแล้วครับ เพราะเท่าที่รู้มันนั้นเจเด็ดเองเรี่ยวแรงก็ไม่ควรจะดีเท่าไหร่ นี่แหละครับเรื่องของพระเจ้าเงินตราไม่เข้าใครออกใครอ้าวเจเด็ดเดินแล้ว เดินจวกเลย ก็บอกแข้งขาเข่าอ่อนนะครับเป็นนักแสดงจาก ประกบตีเข้าไปอีก บรรดาแฟนมันมวยชอบใจ แกมาเดินในยกสี่นี่เอง เป็นมวยที่ค่อนข้างจะอรชรอ่อนแอนหน่อยเจเน็ตอ่อนแอนหน่อย แต่ว่าใจถึงครับ เรื่องใจแล้วไม่ต้องห่วงเราเคยเห็นมาแล้ว ถูกยิ่งกว่านี้ยังทนได้ ดูต่อครับว่าใครจะใจดีกว่ากันใครจะทนกว่ากัน เจเน็ตพยายามเข้าไปตี ตีตามเสียงเชียร์ของแฟนหมัดมวย กรรมการธนพัฒน์เห็นว่ายังทำก็ได้ปล่อยไป บ้าตัวนี้ตีใหญ่ ทางด้านมุมน้ำเงินก็ ป๋าไหนของเราก็มาลุ้นอยู่ห้างเวที มาลุ้นเกรงนะอยู่หน้าผมนี่ป่ากัน เกรง เริ่มดวลข่าวครับ วันสดใสว่าไง ตีก็ไปหน้าท้อง เดี๋ยวไม่ใครก็ใครแล้วครับด้านหน้าผมมีป๋าไหนได้เกรงแล้วยืนตัวเกรงเลย มา ทางเจไหนก็น้องตุ้มเชียร์ กรรมการนักชกบอยเดินลุยเข้ามา มาตรงนี้เจเด็ด เจอกันไปบ้าง แต่เรื่องใจแล้วไม่ต้องห่วง เรื่องแรงไม่เกี่ยว อย่างนี้แหละครับ วิ่งลุย ถีบยันไว้ ว่าเจอก็เต็มๆเหมือนกันเจเน็ต ตอนนี้ทางเวที ผู้ชมในเวที นั่งไม่ลงครับ ลุกขึ้นลุ้นกันเลยใครจะอยู่ใครจะไป กำลังวางชาอยู่ที่ใครครับใจอยู่ที่ใคร อ่อนแอนทั้งคู่แล้วตอนนี้ มาดูครับ กดกดอ้าวกดตีก็ไปอีก ทางวัดอยู่ไหนจะตีจะตีไม่ทัน มาตัวนี้พี่เลี้ยงทั้งมุมน้ำเงินมุมแดงโอ้บาทารวบผักตามไป ลุยเลย วันสดใสจะเป็นวันมัวหมองหรือเปล่า ตีเข้าไป หมดยกที่สี่ครับ ทุกครั้งที่ต่อยสนุกครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหยกที่สี่นี่แลกกันสนุกเหลือเกิน เนี่ยครับแม่เจเน็ตแกก็เข่าได้ดีนะครับตีได้ดีเสียงหนักแน่นแต่ว่ามาเสียอาการตรงนี้แหละครับแข้งขาอ่อนไปหน่อยไม่ได้มาจากกรมศิลป์นะครับขาอ่อนแขนอ่อนนะครับ
เขาเรียกว่า อรชรฮะอรชรอ่อนแอนครับ
ครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะก็ถือว่าใช้ได้ครับในขณะที่วันสดใสเองได้ลูกหนักครับนานๆแต่ว่าปะยกที่สี่เมื่อกี้นี่โดนเยอะครับยังไงก็ตามสถานการณ์ผมว่ายังคู่ขี้สูสีอ่าน้องตุ้มก็ลุ้นครับเมื่อกี้นี้ตอนเจเน็ตตีนี่แกก็ตีไปด้วยคนข้างๆก็หลบไม่ทันเหมือนกันครับอ่า
ก็
เรียกว่ายังออกอาการได้อยู่ยังใจยังรักอยู่ครับ
แต่ก็มีรางวัลนะครับถ้าชกอย่างนี้แล้วอึดนะฮะหมายว่าชกได้อึดเนี่ยก็อาจจะมี
ครับ
ห้าพัน นะครับจาก ห้าพัน นี่ น้ำมันเครื่องคาซ่อนเทอร์โบพลัสพันอึดนะครับจะมอบให้
หมายความว่า ใครชกได้อึดกว่านะ
อึดกว่าครับ
อ่าละ
และคืนนี้ก็พบกับยิ่งยงยอดบังคับที่วิลล่าคาเฟ่ นะครับ ยกสุดท้ายดูที่ใครจะอึดครับ ยกสุดท้ายสามนาทีทองครับ แดงหรือน้ำเงิน วันสดใส กับเจเน็ตครับ เนี่ยนักชกพันใหม่ สนุกและให้ความบันเทิง ถึงแม้จะไม่ดุดันนะครับแต่สนุกชกสนุก ทุกครั้งเจเน็ตชกเนี่ยสนุกครับ เรียกเสียงฮาได้ตลอดสำหรับเจเน็ต โอ้โหตอนนี้วันสดใสมัวหมองไปเหมือนกันถูกทั้งหมัดทั้งเท้า พยายามพี่เลี้ยงไว้เดินเข้าไปถูกถีบดันไว้ อ่า ในพิธีสนุกสนานครับ แต่ก็ตีกันไม่รุนแรง คงเป็นเด็กชกอีกคนหนึ่งของศึกยอดมวยไทยครับศึกเจ้ามวยไทยที่จะให้ความสนุกสนานกับผู้ชม ทุกครั้งคือชกไม่ผิดหวัง แต่ผลจะแพ้ชนะยังไงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เจเน็ตได้ชกทุกครั้งสนุกครับแพ้ชนะสนุก มาตรงนี้แกไม่ยอมให้เข้าใกล้แล้ว ใช้ถีบครับคนชัวบอกถีบก็ไว้ โอ้ยกนี้ยอดวันสดใสไม่สดใสเท่าที่ควร อีกนาทีครึ่งครับ พี่เลี้ยงบอกให้วันสดใสเดินเข้าไป พยายามประกบเบี่ยงให้ได้ เจเน็ตไม่สนแล้ว มาเข้าประกบก็แถมอยู่เรื่อยนิดๆหน่อยๆก็เอาครับดูดีนั่น เป็นอันว่าเป็นเจอยกนี้ก็วันหม่นหมองเลยครับไม่ใช่วันสดใสแล้ว อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายปีกลองเชิดเร่งจังหวะ โอ้เจเน็ตเราโหมครับสี่ห้านี่โหมหนัก กรรมการธนพัฒน์ต้องตามไปแยกออก
เอาละครับก็เรียกว่าสามสิบวินาทีสุดท้ายครับทางด้านเจเน็ตแกก็ขยันเหลือเกินยกนี้คุณอนุเดชครับ
ครับ
แม่ถ้าความได้เปรียบเสียเปรียบนี่มาถึงตรงนี้นี่ลูกขยันของเจเน็ตนะครับ ในขณะที่วันสดใสก็ดูจะแผ่วๆลงไป โอ้โหทีเด็ดครับทางด้านเจเน็ต
ก็คงจะบอกว่าแพ้ชนะสนุกครับเจเน็ตชกสนุก
ต้องดูกันนะครับตอนนี้ทางด้านวันสดใสดูเหมือนจะไม่ไม่เดินเท่าไหร่เลยครับในขณะที่เจเน็ตก็พยายามคุมคุมเอาไว้ แสดงความเหนือชั้นว่าอย่างนั้น
โอ้โห นานๆเจอ
ยังไงก็ตามครับก็สนุกครับโอ้โหสู้กัน
หมดยกสุดท้าย วันนี้เราเปิดศึกเจ้ามวยไทยด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็ฝากไว้ว่าเจเน็ตชกไม่ว่าแพ้ชนะสู้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวรอผลจากกรรมการสามท่านจะออกมา แดงหรือน้ำเงินครับ <laughs> ทางวันโดดสายนั้นยอมรับ เจเน็ตครับพยัคฆ์ลำพองอ่าตรงนี้เปิดเพลงให้ นี่แหละครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อีกคนหนึ่งของศึกเจ้ามวยไทยครับผม ตอนนี้ชมสิ่งที่น่าสนใจได้แล้วครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี